พร้อมแล้วนะ
ค่ะ
ขออนุญาตชิม
เชิญเลยค่ะ
มา อ๋อ
โอ้โห 4 ชิ้นแบบนี้
เอ๊ยยังไงล่ะคะ
ผม2พี่ตาล1นะครับแล้วก็คุณแพน1นะครับก็จะได้เท่าๆกัน
หนึ่งกล่องไปเลยไหมคะ
1 2โอ้ยุติธรรม
เนาะใช่ไหมล่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วยุติธรรม
ใช่ค่ะ ถูกแล้วค่ะ
ยุติธรรม
ถูกแล้วค่ะ
นะโอ้สองหยิบก่อนด้วยอ่ะไม่หยิบให้คนอื่นด้วยอ่ะ สุภาพสตรีค่ะสุภาพสตรีค่ะ
ครับผม ครับ
หยิบเลยดิ
โอ้เขาต้องหยิบสอง
โอ้โห
ครับผม
มันหยิบให้คนอื่นด้วย
เอ้าของใครของมันครับหยิบกันเองครับผม้
โอ
นะครับ
ได้ค่ะหยิบกันเอง
ล้างมือกันแล้วนะครับ
ครับ
ได้
หยิบกันเองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย น่ากินจังเลย
พอ <laughs> นี่เหล้าเอาสองเลย
ครับ
นะเอาละ
มันจะมีลาวาเป็นแบบคาราเมลด้วยใช่ไหม
โอ้ยดูเสียงยังไม่ได้ทานเลยนะเนี่ย
ลองดูค่ะลองดู
ดูเสียงยังไม่
เสียง
เอานะ
ได้ทานเลย
มาแล้วนะ มันคุณจะตังวง ความที่หน่อยๆกรอบๆเนาะ
คาราเมลคาราเมล
มา
คาราเมล
เอาจริงๆด้วยจริงๆด้วยมันอย่างนี้ สนุกไปด้วย
แป๊บนึงนะฮะแป๊บนึงนะคุณจะนี่ขำเลยนักหนาเนี่ย
เสียงแบบว่า
ผมกำลังชิมแบบอย่างอร่อยอร่อย
ขำเสียงดูด
แม่ลูกค้
อ๋อ
ามีความสุข
เฮ้ยอร่อยจริง
คาราเมลก็อร่อย
คาราเมลมาแล้วค่ะ
ๆอร่อยมาก
ตัวแป้งตัวความเป็น ครัวซองนี่ก็อร่อยมาก
ครัวซอง
คือมันมีความบาง
เนอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
บางมากๆแล้วคือมันกรอบ
มากรอบทานง่าย
หอมมากแต่ไม่คาวไข่เลยค่ะใช่
ใช่
วัตถุดิบที่เราเลือกใช้จะพรีเมียมทั้งหมดเลยนะคะ